สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุณธิดาแจ้งสว่างเป็นประธานกลุ่มค่ะ
แต่ดิฉันนางวนิดาพระการค่ะ เป็นกรรมการและเลขานุการของกลุ่ม เราได้ได้กู้ยืมเงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ในจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทค่ะ ค่ะ จะพามาดูคอกเป็ดของเรานะคะ อันนี้คือคอกที่ใช้เลี้ยงเป็ด สามร้อย ตัวค่ะ ตอนแรก ตอนแรกมี มี มีเป็ดอยู่แค่ หนึ่งร้อย ตัว แล้วทีนี้ได้ได้กู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หนึ่งแสน บาท ก็เลยลงเป็ดเพิ่มเป็น สามร้อย ตัว ลักษณะการเลี้ยงพี่ก็จะเลี้ยงแบบนี้ค่ะ พี่ก็จะให้อาหารตามกะละมังอย่างเงี้ยค่ะ ตามกะละมังแล้วเป็ดเขาก็จะมากินช่วง จะให้สองครั้งนะคะ ช่วงเช้ากับช่วงเย็น พอ พอ พอกินข้าวเช้าเสร็จก็จะให้ ก็จะปล่อยให้น้องเล่นน้ำอยู่หลังบ้านค่ะ ก็จะมีสระน้ำอยู่สองหลัง สอง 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 สองบ่อค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ตอนเช้าเราก็จะมาเก็บไข่กันเนาะช่วงประมาณหกโมงเช้าค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาเก็บไข่กัน เป็ดจะไข่อยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องไข่ของน้องเป็ด
อันนี้จะเป็นไข่อ่าที่ฟะอ่าที่เป็ดไข่ไว้นะคะ ส่วนมากน้องจะ จะจะไข่ตรงเป็นกองฟางอะค่ะ ประมาณนี้
หลังจากที่ได้ได้ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้อนุมัติเงินให้กับกลุ่มของเรา กลุ่มของเราก็ได้มาทำ เขาเรียกว่าอะไรคะ ได้ ได้ ได้เพิ่มเป็ดจาก หนึ่งร้อย ตัว พี่ก็เพิ่มเป็น สามร้อย ตัวค่ะ ก็และทีนี้ พอ พอ สามร้อย ตัวปุ๊บ ไข่มันก็มีปริมาณเยอะขึ้น ก็เลย เอ๊ะ เราจะทำยังไงที่จะ พัฒนา
อ่าต่อยอดนะคะค่ะ
เอ่อต่อต่อยอดให้ ให้มันได้เยอะๆ ก็เลยคิดว่าทำไข่เค็มลาวาดีกว่าค่ะ
อ่าพอ
และ และได้รับอะไรนะเมื่อกี้โอท็อป
อ่าแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นอ่าผลิตภัณฑ์โอท็อปเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลภูฝ้าย สนับสนุนโดยสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอขุนหาญ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ